ครับ วันนี้ก็ได้เดินทางมาหาปู่เทพนะพี่น้องครับ เพื่อเป็นมือนี้เป็นโค้งสุดท้ายจะหาโชคหาลาภไปฝาก FC นะพี่น้องครับ ซึ่งเป็น ท่านปู่เทพเพิ่นเดินทางไป ปู่ขุนหาญ
ปู่ขุนหาญที่จังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อ ครับ เพื่อให้เป็นแนวทางว่า ปู่เทพเพิ่นได้มาจากไหน เลขเนาะ ฝาก ให้ปู่เทพ บอกพี่น้อง FC ทุกคนครับผม
โอเคเนาะ
ครับ
ก็ขอเจริญสุขไปยัง FC บ่าวสิงคาน วิถีชาวบ้าน บ่าวเชษฐ์อิสระนะครับ ตามที่ผมได้ไป ที่ อาสม หรือว่าศาล พ่อใหญ่ขุนหาญหรือพ่อขุนหาญปู่ขุนหาญ ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ผมฟันธงไปแล้วตั้งแต่วันที่ 20 นะครับ หากแม้นแม่นจริงๆเหมือน ตาเซตาจันยายมี หากแม่น แม่นอีหลีนะครับหากแม่นว่าแม่นจริงๆนะครับ เพิ่นให้มาก็คือ 350
ครับ
350
กับ
84
84 นะครับ ถ้า2ตัวก็จะเป็น 50 หรือ 35 ตัดเล่นเอานะครับ
35เนาะ ครับตัดลิ้น
350 นี่ตัดเล่นเลย ส่วนเลข 84 ก็เป็นเลขหางประทัดจาก ปู่ขุนหาญ
ครับ
นะครับผมจับมาแค่2ตัวแต่ 350 เนี่ย ปู่ขุนหาญบอกเต็มพิกัดเลย
โอ้
นะครับ
พี่น้อง FC ครับ พิจารณาเบิ่งครับพี่น้องครับ ปู่เทพ
ไม่รู้ว่าจะมูหรือจะ แต่ก็ YouTube ช่องดังๆหลายๆช่อง ก็โฟกัสมาแล้ว
อืม
โฟกัสเลย นะครับ เพราะปู่ขุนหาญนี่ดังมาก แล้วก็เขาก็สร้างเหรียญ ปู่ขุนหาญรุ่นแรกด้วย
โอ้
อีกตอนนี้ก็สั่งจองได้แล้วหากแม่นพี่น้องสนใจก็ ติดต่อที่ช่อง อาร์มคนเดิม
ครับ
นะครับเข้าไปในช่อง
คนเดิมเนาะ
YouTube
ตามคนเดิม
อาร์มคนเดิม
ตามคนเดิม
ครับเพราะเขาดูแลอยู่กับปู่ขุนหาญ อาจจะมีปู่เทพเข้าไปร่วม
ครับ
พุทธาภิเษกในจุดนั้นด้วย คอยดูว่าวันไหนแต่ตอนนี้ก็เปิดสั่งจองแล้ว 350 กับ 84 3550 ก็คอยลุ้นว่าพรุ่งนี้ ปู่ขุนหาญจะให้โชคกับ FC ไหม
350นี่ได้มาจากไหนครับอาจารย์
350 นี่ผมไปศาลพ่อปู่ขุนหาญ พอกลับมาปู่ขุนหาญก็เข้ามาบอกเลย
โอ้
ว่าบักละมักเลขบอ350พูดเหมือนตาจันเลย
โอ้ครับ
มักอยู่แล้ว มักอยู่กับสื่อบ่เป็นดอกว่าสันว่าแต่ตัวนี้ไม่ใช่ปู่เทพซื้อเอง
อืม
FC เขาซื้อให้
ซื้อฝากใช่ไหมครับผม
ครับ FC เขาซื้อให้พอได้เงินสร้างโน่นนี้นั่นเพราะเราซื้อหวยไม่เป็น
อืม
นะครับ FC เขาก็เลยจับหยิบให้เลยไม่รู้ว่ากี่อันไม่รู้นะครับ ตัวนี้คือ350วงเล็บโฟกัสเลย
84
84กลับด้วย
อืมครับ
ตัวนี้ก็กลับด้วย นะครับ
8 8448 3550
ใช่อาจจะเป็นแนวทาง ประธานในเงินสื่อพีผงโซลน้ำปลาเนาะ
ครับผมใช่
ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกัน บอกสงายมีอะไรจะถามไหม
ไม่มีครับผม
พี่น้อง FC อยากรู้พิกัดปู่เทพไหม
อ่า
พี่น้องวันนี้ก็มีFC
พิกัดปู่เทพ
บ่าวสิงคานโทรมาบอกถามว่าอันนี้พิกัดปู่เทพอยู่ตรงไหนเนาะคุณว่า
สอบถามมาเรื่อยๆ
เป็นยังจะคนมาหลายแท้มันบอก
แมนครับผมเพิ่นเห็น
แม่น
ถามบ่าวเชษอิสระเลยบ่าวเชษอยู่ใกล้ๆแต่ละวันรถวิ่งเข้าวิ่งออกเป็นพลวัน
คลิปเว้น
ไม่ขาดสาย
ใช่ขอบคุณบ่าวเชษอิสระที่ได้ทำคอนกรีตมาถึงบ้านปู่เทพเลย นะครับเป็นความคิดที่ดีมาก ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆทำงานเพื่อส่วนรวมแล้วยังเห็นงานส่วนรวมเป็นใหญ่ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเชษอิสระด้วยนะครับฝากถ้าคุณ กดติดตามช่องบ่าวเชียงคานหรือวิถีชาวบ้านแล้วอย่าลืมกดให้ บ่าวเชษอิสระด้วยเด้อ กดแล้วก็ต้องดูให้จบด้วยเพื่อเป็นแนวทาง นะครับ
ครับผม
FC ถามหาเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
บ้านเลขที่ปู่เทพคือบ้านเลขที่28หมู่15บ้านกะทิ ตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษครับแวะเข้ามาได้เลย นะครับ
ครับ สุดท้ายโค้งสุดท้ายแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
โค้งสุดท้าย ถ้าชอบเลขปู่เทพก็เอาถ้าชอบเลขพ่อปู่ขุนหาญ ท่านก็เอา ถ้าไม่ชอบท่านก็ผ่าน อย่าว่าปู่เทพหิวแสงโน่นนี่นั่นนะครับแล้วก็อย่าโทษพี่ๆ YouTube เขา เพราะว่าเขามาหาโชคลาภเพื่อเป็นแนวทางให้กับบรรดาคณะ FC นะครับ
ครับผม
ถูกไม่ถูกอย่าว่ากันนะครับ
ก็
อ้าวที่นี่วิถีชาวบ้านมีอะไรพูดต่อ
ขอให้ปู่เทพ อำนวยอวยพรให้กับ FC เฮงให้เฮงๆปังๆแหน่ครับผม
เฮงๆปังๆล่ำๆรวยๆอ้อยเตียนเวียนบานครับ
ครับครับ
สาธุครับ
ครับผม
สาธุ